อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ ชินวัตร ยื่นคำร้องขอพระราชทานอภัยโทษ แม้เพิ่งได้รับโทษจำคุกก็ตาม พรรคการเมืองหนึ่งคัดค้านเรื่องนี้ทันที รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์สิทธิสุธีวงศ์กล่าวว่า ทันทีที่ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำ นายทักษิณได้ยื่นขอพระราชทานอภัยโทษ กระบวนการนี้อาจใช้เวลา หนึ่งถึงสอง เดือน ขึ้นอยู่กับจำนวนเอกสารที่ยื่น นายสุธีวงศ์กล่าวในงานแถลงข่าว เจ้าหน้าที่ยังกล่าวอีกว่าจะมีการยื่นคำร้องขออภัยโทษต่อกรมราชทัณฑ์ กรมราชทัณฑ์จะส่งเรื่องให้กระทรวงยุติธรรม จากนั้นนายกรัฐมนตรีจะส่งคำร้องให้คณะองคมนตรีพิจารณาเขากล่าว ทันทีที่เดินทางกลับประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ทักษิณถูกศาลฎีกาพิพากษาจำคุก แปด ปี ในคืนแรกที่เขาอยู่ในคุก มหาเศรษฐีรายนี้ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลตำรวจเนื่องจากปัญหาสุขภาพ กรมราชทัณฑ์กล่าวว่า นายทักษิณยังคงได้รับการตรวจติดตามด้านสุขภาพของเขา รวมถึงปัญหาหัวใจและปอด ความดันโลหิตสูง ปัญหากระดูกสันหลังเสื่อมและหมอนรองกระดูก วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พรรคไทยภักดีได้ส่งผู้แทนไปยังกรมราชทัณฑ์เพื่อประท้วงคัดค้านคำร้องขออภัยโทษของทักษิณ แกนนำพรรคกล่าวว่าทักษิณดูหมิ่นราชวงศ์ ทหารยื่นฟ้องทักษิณโดยกล่าวหาว่าเขาดูหมิ่นคณะรักษาความสงบแห่งชาติ คสช ในการตอบโต้ต่อสื่อมวลชนเกาหลีใต้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในการสัมภาษณ์ครั้งนั้น นายทักษิณบอกเป็นนัยว่าคณะองคมนตรีอยู่เบื้องหลังรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และการจัดตั้งรัฐบาลทหาร การรัฐประหารในปีนั้นล้มล้างรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร น้องสาวนายทักษิณ ขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลอย่างเป็นทางการจากสำนักพระราชวัง